สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับที่มาดูไลฟ์สดคุณชัยไทยปราตุงมีคำถามมาอีกแล้วคุณชัยคะได้ข่าวว่าสาวไทยที่ประเทศเยอรมนี นะ ซุกซ่อนทอง 11 กิโล แล้วจะมาที่ประเทศไทย สรุปว่าโดนตม.จับสแกนออกมาปุ๊บทอง ซุกซ่อนอยู่ใน หม้อหุงข้าวนะครับข้างในนะครับหรือหม้ออะไรทุกอย่างอ่ะแล้วสแกนออกมา 11 กิโล ถามว่าหลายๆคนที่ประเทศเยอรมนีถามว่าคุณชัยครับและจุดนี้มันผิดกฎหมายไหม ผิดกฎหมายเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังมาอธิบายให้ฟังว่าข้อกฎหมายอะไรบ้างนะครับที่คนไทยอยู่ต่างประเทศแล้วคุณทำอย่างเงี้ยคนไหนสูญเสียก็คือคนที่อยู่ต่างประเทศและชื่อเสียงประเทศไทยด้วยคุณทำเพื่อตัวเองเพื่อจะได้เงินนะครับผมแต่คนอื่นสูญเสียไปด้วยกับชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับที่คุณทำอย่างนี้แล้วก็สำคัญที่สุดคือคนที่อยู่ต่างประเทศเยอรมนีก็เสียไปด้วยพอเขาจะบินไปที่แฟรงก์ฟูร์ต airport ก็โดนตรวจสอบกระเป๋าเงินอะไรต่างๆตรวจสอบหมดเลยเพราะคนพวกคุณผมประณามเลยพวกนี้ไม่มีจิตใต้สำนึกนะครับแล้วก็คนเขาเดือดร้อนกันหมดแล้วตัวเองเอาเงินไปก่อนกูรวยคนเดียวคนอื่นชิบหายช่างมัน เนี่ยคนพวกนี้ จริงๆ ฮะคนพวกนี้ทำให้มัน พังหมดเลยทุกอย่าง
ซ่อนทอง 11
นี่คือปัญหาเลย F4 นะครับผมนี่คือปัญหาใหญ่เลยไอ้คนพวกนี้เขาทำเพื่อเขาจะได้เงินเยอะๆกูมาอยู่เมืองไทยใครไม่รู้กูทำอะไรที่นั่นใช่ไหม แต่มาอยู่เมืองไทยกูรวยกูรวยรวยรวยคุณทำงานอะไรมา ทอง11 กิโลมึงบ้าเปล่าซุกซ่อนอยู่ในหม้อหุงข้าวอ่ะเคยทำอ่ะมันคิดได้ไงอ่ะ บางคนเอาเงินออกมาเท่าไหร่อ่ะก็โดนกี่คนแล้ว airport ผมไม่เข้าใจคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะบางคนนะบางคนก็ดีนะผมไม่เข้าใจคนไทยที่อยู่ต่างประเทศมีหัวสมองคิดไหม เอาทองซุกซ่อนอยู่ในหม้อ ในกระเป๋าเขาสแกนเนอร์ออกมาเขาก็เห็นน่ะ นะครับผมและหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศคุณชัยคะหาข้อมูลให้เราได้ไหมว่าเราสามารถเอาอะไรไปได้บ้าง นะครับตอนนี้ ความซวยต้องพูดว่าความซวยอยู่ที่คนไทยที่จะเดินทางที่ airport แฟรงก์ฟูร์ต เข้าตรวจสอบว่าอ้าวคนไทยเหรอขอดูสิเอกสารต่างๆขอจริงหรือเปล่าคนที่เดือดร้อนคือคนไทย แล้วมันทำแค่คนเดียวสองคนที่ทำเน่าหมดเลยเพราะคนเห็นแก่ตัว เข้าใจไหมคนเห็นแก่ตัวไอ้คนที่ไม่เห็นแก่ตัวไปแบบไม่มีเงินน่ะไอ้พวกนี้ทำงานอะไรอ่ะหนึ่ง ต้องดูข้อกฎหมายวันนี้ผมหาข้อกฎหมายมาให้และเล่าให้ฟังนะครับอธิบายให้ฟังนะครับจะได้เปิดหูเปิดตาได้รับทราบอะไรเป็นไงบ้างมาฟังเขากดไลค์กดแชร์ให้